เป็นที่ทราบกันดีว่าใครๆก็ชอบดื่มกาแฟ นอกจากน้ำแล้ว กาแฟเป็นเครื่องดื่มที่มีผู้บริโภคมากที่สุดในโลก กาแฟเป็นวัตถุดิบที่มีการค้าขายกันมากที่สุดในโลก ในแต่ละปีจำนวนเงินในธุรกรรมเกี่ยวกับกาแฟทั่วโลกนั้นสูงกว่า จี ดี พี ของประเทศที่ร่ำรวยที่สุดเสียอีก ซึ่งนับเป็นเม็ดเงินอันมหาศาล แต่คุณทราบหรือไม่ว่าคุณสามารถสร้างรายได้โดยรับเงินทุกครั้งที่มีคนดื่มกาแฟยามเช้า โดยไม่ต้องเปิดร้านเองและไม่ต้องออกจากบ้านเสียด้วยซ้ำ เรามีความยินดีที่นำเสนอกาแฟคั่วที่มีสรรพคุณลดน้ำหนักที่เยี่ยมที่สุดในโลก แค่พูดถึงกาแฟคั่วระดับคุณภาพ คุณก็คงเริ่มนึกถึงรสชาติกลมกล่อม แต่ถ้าเราเสริมอีกว่า กาแฟหอมกรุ่นนี้มีสรรพคุณที่ช่วยให้คุณผอมลงล่ะ ใช่แล้ว นี่สรรพคุณของผลิตภัณฑ์กาแฟ Slim Road ของเรา เราได้คิดค้นสูตรทางวิทยาศาสตร์สำหรับกาแฟรสเยี่ยมนี้โดยใช้ส่วนผสมชั้นยอดที่ช่วยในการลดน้ำหนัก หากคุณยังจำได้ เมื่อสักครู่เราได้พูดถึงความเป็นไปได้ในการรับเงินทุกครั้งที่มีคนดื่มกาแฟแก้วโปรดยามเช้า อุตสาหกรรมกาแฟเป็นอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าหลายหมื่นล้านบาท และคุณก็สามารถรวมกำไรจากอุตสาหกรรมตอนนี้ ถ้าเราเสริมอีกว่าคุณสามารถสร้างรายได้ที่บ้านคุณด้วยโอกาสที่บริษัทวาเลนทุสได้พัฒนาขึ้นเป็นพิเศษสำหรับคุณล่ะ คุณทราบดีว่าโอกาสทางการตลาดเชิงสัมพันธ์และตัวอุตสาหกรรมการตลาดเชิงสัมพันธ์เองนั้นกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วทั่วโลก ผู้คนหลายล้านคนสร้างรายได้จากช่องทางนี้ และรายได้ดังกล่าวมีแต่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ กับโอกาสที่วาเลนทุสมอบให้ คุณสามารถมีกิจกรรมเล็กๆของคุณได้เองจากบ้านคุณ โดยไม่จำเป็นต้องแบกรับความเสี่ยงและความวุ่นวายในการตั้งบริษัทขึ้นมาเอง เพราะณวันโลกของการจ้างงานยิ่งถดถอย และวิกฤตเศรษฐกิจเริ่มคืบคลาน วันนี้จึงเป็นโอกาสที่เหมาะที่สุดสำหรับคุณ ที่จะสร้างรายได้ของคุณเองในอุตสาหกรรมการตลาดเชิงสัมพันธ์ วาเลนทุสเปิดโอกาสให้คุณเข้าร่วมส่งเสริมสุดยอดกาแฟสลิมโรสนี้ ตลอดจนเครื่องดื่มอื่นๆอีกมากมายพร้อมกับค่าตอบแทนอย่างงาม แผนการมอบค่าตอบแทนวาเลนทุสถูกวางไว้เพื่อให้คุณสามารถรับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดจากการขาย โดยใช้ความพยายามน้อยที่สุด ทั้งในทางตรงและตัวคุณเองหรือผ่านการทำงานทีมหุ้นส่วนของคุณ เคล็ดลับอยู่ที่การรวมคำว่ากาแฟและการลดน้ำหนักเข้าด้วยกัน ซึ่งทำให้ใครๆต้องการซื้อผลิตภัณฑ์ของเรา โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องลำบากในการโฆษณา จากนั้นหากคุณตัดสินใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายสุดยอดผลิตภัณฑ์ของเรา คุณเพียงแต่ต้องเปิดใช้งานบัญชีตัวแทนจำหน่ายและรับค่าคอมมิชชั่นจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเรา ตลอดจนค่าคอมมิชชั่นจากกิจกรรมของหุ้นส่วนของคุณ แผนการมอบค่าตอบแทนที่เราได้วางไว้สำหรับคุณจะช่วยให้คุณสามารถสร้างรายได้ในหลายรูปแบบทั้งในทางตรงและทางอ้อม ซึ่งนับเป็นโอกาสที่หาได้ยากในอุตสาหกรรมการตลาดเชิงสัมพันธ์ วันนี้เป็นโอกาสเหมาะที่คุณจะเริ่มก้าวแรกในการกระจายข้อเสนอนี้ เพื่อใช้ประโยชน์จากความนิยมของผลิตภัณฑ์ชั้นนำของเรา กาแฟที่มีสรรพคุณลดน้ำหนัก สลิมโรส